สวัสดีค่ะ อัปเดตความรู้สึกของคน ที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ค่ะ ในตอนนี้นะ อัปเดตของความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้ค่ะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันและ สิบสอง ราศีนะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะคะ เอ่อ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่อยู่ในไทยในประเทศนอกนะคะ เอเชียยุโรป ที่รักและดูดวง ไม่ว่าจะเป็นด้อม pick a card ดวงรายวันอะไรก็ตามนะคะ แต่ช่องนี้เป็นช่องแรนดอมเนาะ เข้ามาแล้วขอบคุณจากใจจริงมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กันและกัน อัปเดต ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงในตอนนี้นะคะ คิดถึงกันละสิ อืม คิดถึงหมอเปล่า อ่ะ มาหนึ่งใบ แหม คนนี้มันช่างโดนใจจริงๆเลยเนาะ ก็ดูดิ จะไม่ให้ คุณคิดถึงได้ไงดิ แหม ก็น่ารักขนาดนี้ ใจดีจัง ส่งมอบถ้วยให้ มีน้ำใจ มีความอบอ้อมอารี มีความเป็นตัวของตัวเอง มีภาวะการเป็นผู้นำนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนคนนี้ก็จะรวมไปถึงคนที่มีความจริงจังและจริงใจนะคะ ในการ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ในการดำเนินชีวิต ในการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ คือเขาเนี่ยนะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีความโรแมนติกเนาะ แล้วก็มีความรักมาเสิร์ฟ อืม เหมือนกับคุณนั่นแหละ เห็นไหม เขาจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่หรอก แต่อย่าให้พูดนะ เออ อย่าให้พูดนะ ถ้าพูดเนี่ยพูดแบบไม่หยุดเลย ถ้าไม่มีอะไรถึง เหมือนแบบคนที่ไม่พูดใช่ไหม ถ้าไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งใช่ป่ะ เออ เขาจะเป็นคนสนุกสนานเฮฮา แต่ถ้าพอเขาแบบเป็นอา อาการปกติเขาก็จะเป็นคนโรแมนติก โอป้า อะไรแบบเนี้ย อืม นะคะ ใส่ใจและดูแลนะคะ คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ เพราะว่าต่างคนต่างคิดถึง ต่างคนต่างมีใจ ต่างคนต่างให้ ให้ ให้ความสัมพันธ์ ให้ความสำคัญแก่กัน ระหว่างตัวคุณและตัวเขานะคะ ให้ความสำคัญแก่กัน ทั้งคุณและเขาอะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เหมือนแบบ ต้องเปลี่ยนแปลงกันอยู่เสมอนะคะ ถ้วยมันเป็นสัญลักษณ์ของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ถ้าชาวราศีมีนกรกฎพิจิกดูในแรนดอมเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนที่ กำลัง จะมีความลับหรือกำลังที่จะมีความ in love อะมากเป็นสิบเท่านะคะ และคิดถึงเขามากเนาะ คือเหมือนตัวคุณน่ะคิดถึงเขา แล้วตัวเขาก็คิดถึงคุณ แต่ปากหนักกันทั้งคู่ <chuckles> มันจะรวมไปถึง part ที่ ชอบกัน คุยกัน ดีลกัน หรือ แม้กระทั่งบางมุมหรือบางอย่างอะ ก็คุยกันจนหมดเปลือก เออ เพราะถูกใจเนาะ ถูกใจไลฟ์สไตล์ มีไลฟ์สไตล์ มีความเป็นผู้นำ อ่า มีไลฟ์สไตล์ มีความเป็นผู้นำ มีจิตวิญญาณของความ ความเก่ง เออ ความเก่ง ความผู้นำ การที่ มีอะไรบางอย่าง คือ มากระตุ้นต่อความรู้สึกอะ คือมันเป็นความรักความชอบใช่ไหม ระหว่างตัวคุณน่ะก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ จะนิ่งๆเหลียงๆเนาะ ค่อยๆเป็น เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหม แต่ก็มีความโรแมนติกในตัวนะ พูดถึงอะ คุณสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกชอบมอบ ถึงวันเทศกาลทีก็จะมีของขวัญของฝากให้กัน และช่วงนี้นะคะ อัปเดตช่วงนี้ในใจเขาก็ครุ่นคิดอยู่หลายเรื่องนะคะ ป่วยกระสับกระส่ายด้วยนะคะ ภูมิแพ้นะคะ ปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้นะ และอารมณ์ของเขาอะเหมือนถึงว่าเป็นคนจริงๆเขาจิตใจดีนะ แต่ช่วงเนี้ย ถ้าใครพูดผิดอะไรหน่อยอะ เขาก็จะเหมือนแบบมีอารมณ์โกรธ เพราะว่าบางทีอะ เขาทำอะไรใช่ไหม มันไม่ประสบผลสำเร็จ ไอ้ผลประกอบการหรืองานเขาอย่างเงี้ย มันไม่สำเร็จใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่ชอบเป็นคนพูด มาพูดจาอะไรที่มันเลื่อนลอย แล้วพูดไม่เพราะ ด้วยนะคะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่คุยด้วย นะคะ ทำไมเขาถึงแบบ ยังคุยกับคุณอยู่หรือเลือกคุณ เพราะคุณเป็นคนที่รู้กาลเทศะแล้วกัน ในสายตาเขาอะ รู้กาลเทศะ คุณรู้ว่าจะเข้าหาเขายังไง เพราะคุณเป็นคนเก่งและฉลาดและเซนส์แรง <chuckles> เออจริง คุณเป็นคนที่แบบเออเก่งนะ ฉลาดนะ และเซนส์แรงนะว่าจะต้องอยู่คนนี้จะต้องทำยังไง ถึงจะผูกมัดตัวเขาได้ ว่าเขาไม่ไม่ชอบคนที่จุกจิก วุ่นวายเป็นแม่มากเกินไปหรือมาบงการในชีวิต เพราะเขาไม่ชอบการบงการ ไม่ชอบคนที่ คอยพูดจาไม่ดี คอยทำไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพราะเขาก็ ก็เจอมาหลาย หลายอย่างเหมือนกัน หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเจอ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเติบโต หลายสิ่งหลายอย่างที่ เรียนรู้ หลายสิ่งหลายอย่างที่ ค่อยๆพัฒนาหรือค่อยๆ ทำให้ตัวเราอะ มีความ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ระหว่างคุณกับเขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่คบกัน คือเหมือนแบบต่างคนก็ต่างฟอร์มอะ เออ เด็กถือไม้เท้า เอ่อ เด็กถือดาบก็คืออารมณ์ อารมณ์ที่ข่มความคิดถึงกันไว้ อารมณ์ที่ต้องการอยากจะเจอ อยากจะเปิดตัว ให้รับรู้และให้รับทราบ อารมณ์ฟีลแบบ คิดถึงมากๆเนาะ แต่ต้องเก็บความรู้สึกไว้ที่อยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าด้วยหน้าที่นะคะ การงาน เออ นะคะ การงานของคุณด้วย ระยะทางนะคะ บางคนเป็นโอปป้าเกาหลี นะคะ เป็นโอปป้าเกาหลี อยู่เกาหลี อบอุ่นจัง เออ นะคะ บางคนก็ฟินจนแบบ <chuckles> คิดถึงอะ มันเป็นมุมมองของความคิดถึงอะ เออ เนี่ยไง แต่เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกไว้ เหยียบไว้ก่อน เดี๋ยวฉันมีเวลาฉันจะต้องพบเธออย่างแน่วแน่ ถ้าฉันมีเวลาฉันต้องพบเธอให้ได้ และฉันต้องปรับคำพูดของฉันให้ได้ นะคะ นี่คือ นี่คือ สิ่งที่อยากพูดและสิ่งที่อยากเตือน สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าเป็นสี่ไม้เท้าแห่งบ้านเลย คิดกับคุณไปไกลมากเลยเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่คุณจะเป็นดำดง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ รู้ป่ะ เออ คุณเป็นคนตลกที่พูดมาเนี่ย เออ คล้ายๆ คล้ายๆ นะคะ คุณเป็นคนตลกนะ นะ เหมือนตัว คนตลกเขามองว่าคุณเป็นคนตลกอะ ถ้าเปรียบก็เหมือนเป็น เหมือนแบบ ในยุคนี้เป็นอะไรนะ ลิเกดำดงใช่ไหม เออ อย่างนั้นแหละ เขาถึงได้เหมือนแบบ คิดถึงคุณอยู่ตลอด เพราะคุณเป็นคนสนุกสนานสร้าง energy ให้กับเขานะ สี่ไม้เท้ากันสี่บ้าน อยากให้มีคุณอยู่ในนั้น คิดกับคุณไปไกล และอยากให้คุณอยู่ในบ้านของเขา อยากให้คุณอยู่ใน safe zone ของเขา แล้วขอให้คุณรู้ว่าเขาน่ะ มีเพียงแค่คุณ เขาไม่ได้มีใคร เขาไม่ต้องการที่จะมีใคร เพราะเขารู้สึกว่าเขาเบื่อ เขาเหนื่อย เขาต้องมาเป็นที่ safe zone เป็นที่รองรับระบายอารมณ์ให้กับคนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ต้องการ เขาต้องการอยู่อย่างมีความสุข และต้องการ ให้คนน่ะ มารักอย่างบริสุทธิ์ใจ เขาต้องการใจ เขาต้องการตัวและใจด้วย เขาไม่ได้อยากได้คนที่เข้ามาแล้วแบบปอกลอกเขาทำเงิน คิดว่าเขาเป็นวัตถุเป็นเงินหรือจะต้องแบบเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไร เพราะเขาเจอมาเยอะ กว่าเขาจะผ่านตรงนี้มาได้เขาก็สุดมาก่อน <laughs> ดื้อเนาะ เออ แข็งไม่ค่อยยอมใครหรอกค่ะ แล้วจะมีความมั่นใจปรี๊ดหรืออีโก้ เขาเรียกว่าอีโก้นะ ในยุคในสมัยนี้คืออีโก้ มั่นใจว่าตัวเองทำได้หมดทุกเรื่อง นะคะ ส่วนการคบค้าสมาคม สวัสดีจ้ะทุกคนค่ะ การคบค้าสมาคม การคบกันของคุณกับเขาอะ มันยังเป็นเหมือนแบบ ถ้าเป็นคนแอบแซบกันก็ได้นะ แอบคุยกัน โสดๆอย่างเงี้ย เอ้ย มาคุยกันหน่อยดิ พอเคยเจอปัญหาแล้วฉันก็จะคุยกับเธอ เธอก็จะคุยกับฉัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่กำลังคบกันตรงเนี้ย แหม ข้าวใหม่ปลามันใช่ไหม แต่ก็พอแง่มางอนกันอยู่ แต่เขาเก็บอารมณ์ เก็บอาการ เก็บความรู้สึก ไม่ให้สิ่งที่มันรู้สึกว่ามันเข้ามา มันกระทบกับตัว ตัวทุกเรื่อง อยากให้คุณแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งที่เขาไม่แสดงออกก็ไม่ได้แปลว่า ตัว ตัวเขาแบบไม่รักคุณ เขาเข้าใจในมุมที่คุณต้องการที่อยากจะเจอเขา เขาเข้าใจและเรียนรู้ เพราะตัวเขาอะตอนเนี้ย เออ ก็เรียกร้องโหยหาความรักอยู่เช่นกันนะคะ เหมือนกับตัวคุณน่ะ ถึงแม้เขาจะเป็น The Emperor นะคะ The Emperor ก็เป็นไพ่แบบ ไพ่พ่อ อ่า ไพ่พ่อใช่ไหม ที่ต้องมีความเข้มแข็ง ผู้นำคนจิตวิญญาณ นำคน นะคะ คือ ท้อได้แต่ก็อย่าถอยอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เขาก็บอกตัวเองเสมอนะว่าตัวเองบางทีเขาก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกสิ่งที่เขาแบบ ตรงเนี้ย เออ ทำไมไม่หลุดจากพันธนาการตรงนี้สักที เนี่ยความรู้สึกแบบเนี้ย จึ้งนึงทำไมไม่หลุด ทั้ง ทั้งที่บางทีมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ มันก็ตัวเขาเองทั้งนั้นแหละค่ะที่คิดไปเยอะแยะนะคะ บางครั้งการคิดเยอะ การทำอะไรเยอะๆ มันก็ทำให้สมองตึงเกินไปสำหรับเขานะคะ สำหรับเขาอะ มอง มอง มองการทำงาน เออ แล้วก็ชื่นชมการทำงานของคุณ ภาวะการเป็นผู้นำ การทำงาน ถึงแม้อะไรก็แต่ หรืออะไรก็ตามที่เข้ามา และทำให้เหมือนแบบ ไม่ดีอะนะคะ ตัวเขาเองก็จะสรรบริหารไปได้ แต่ตัวคุณน่ะ เขามองว่าคุณน่ะแข็งแกร่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้เลยนะคะ ทุกวันที่มีคุณทุกวันที่เหลืออยู่เนี่ย เขา เขาไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะคะ กับน้ำใจ หรือกับสิ่งที่คุณให้กับเขา สิ่งที่เขาทำได้ที่คุณไม่ ไม่อยากได้รับ แม้กระทั่งคำพูด คุณก็เหมือนแบบไม่ได้อยากได้รับจากเขา เขาก็จะทำให้กับคุณอย่างเงี้ยนะคะ อัปเดตนะคะ ถึงแม้ตัวอยู่ไกลแต่ใจคิดถึงจังเลย <chuckles> อย่าเจอ อย่าคุย อย่าพูด อย่าเจรจา เออ ทำงานเก่งมากนะคะ ทำงานเก่ง ถ้าได้ไปก็เป็นแม่ศรีเรือน แม่บ้านแม่เรือน อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำงานเก่งจริงๆ หัวไว มีสติปัญญาที่ดี ฉลาด อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมองแบบนี้ แหม หน้าตาดีมันก็เท่าหน้าตาดีแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะที่คอมเมนต์เนาะ โอเคค่ะ นะคะ ในไพ่มันไม่ได้มีไพ่เสียนะ มันก็จะมีแค่ดาบที่เขาคิดวิตกกังวล มันเหมือนเป็นการกังวลและหวาดระแวงกับตัวเขาเอง แต่ถ้าตัวเขาน่ะหลุดจากพันธนาการในเรื่องแบบนี้ได้อะ เหมือนแบบ รักสองทาง สอง อะไร เลือกสองคน อะไรอย่างเงี้ยได้ประมาณเนี้ยนะคะ เลือกให้มันจริงจังสักคนเขาก็จะหลุดพ้นเอง คนหน้าตาดีเก่งฉลาดส่วนมากจะมีความรักไม่ค่อยจริงใจหรอก จะมีแต่พวกที่เข้ามาเคลม เข้ามาอยากได้ผลประโยชน์ ทั้งนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่กับเขาอะไม่ได้มองคุณเป็นแบบนั้น เขาอะอัปเดตความรู้สึกของเขา เขาก็เป็นคนอย่างเงี้ย ง่ายๆ เรียบๆ จะมาให้หวือหวาหรือจะมาให้แบบแสดงออกเขาคงทำไม่เป็นหรอกค่ะ เขาคงทำไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คนก่อนที่ เนี่ยเห็นปะ เขาน่ะเป็นคนที่ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยสวยงามมากเลย จริงๆ คนคนนี้พูดตรงพูดแรงกระชากใจ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่เจรจาอ้อมๆเนาะ อยากพูดอะไรคุณจะค่อยๆคิดก่อน ตัวเขาเนี่ยนะ ถึงแม้จะมีความเยือกเย็นจริงๆในชั่วขณะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอะมีเสน่ห์เหมือนกันกับคนที่เข้ามาหรือพบเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นพระเอกลิเกก็เป็นพระเอกลิเกเงินล้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออลิเกก็มาเนาะ โอเคค่ะ นะคะ เออ ลักษณะ หรือคนคนนี้นะ ใจดีค่ะ ในเรนดอมนี้จะมีโอ้ไฟลมดิน ไฟลมน้ำ อ่า ไม่ใช่ดิน คือจะเหมือนแบบเขาเนี่ยมีเป็นคนที่มีไฟและมีแรงที่จะทำอะไรให้มันมีความสุข เขารู้ว่าตัวเขาเองน่ะอยากที่จะเหมือนแบบเดินหน้า เดินหน้า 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 เออ อัปเดตเขา เอาจริงๆอ่ะ เขาก็เป็นคนไปเรื่อยๆนะ เป็นคนอารมณ์ดีที่ไปเรื่อยๆ แต่อย่าให้โมโหนะ โมโหร้ายนะคนคนเนี้ย โมโหร้าย เออ ถ้าเขาพูดพูดตรงเลย พูดแรงด้วย พูดจนแบบบางที เหนื่อยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ทางที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขาเลือกอะ ถามว่ามันมีความสุขกับเขาไหมล่ะ มันไม่ได้มีความสุขหรอก แต่มันต้องเลือก อะไรแบบเนี้ยค่ะ หน้าที่ตำแหน่งระยะทางการงานความมีอีโก้เยอะแยะมากนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขาน่ะ ตอนนี้มันพร้อมค่ะ พร้อมที่จะเข้ามาหาคุณแล้วแหละ หรืออัป มันเป็นความคิดถึงที่แบบ อืม พูดยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ พูดยากนะ ความคิดถึงแบบเนี้ย The Hermit ได้แต่นั่งจ้องภาวนากับตะเกียงหนึ่งใบในห้องสี่เหลี่ยมตอนนี้กำลังนอน เอามือก่ายหน้าผากแล้วก็ลูดปื๊ดมือถือ แล้วก็ดูส่องคุณอยู่ เอ๊ะ ฉันจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะทำให้เขามาหลงไหลได้ ฉันจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้เขามาสนใจดูแลได้ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าที่ผ่านมา มันมีแต่เรื่อง และมันมีแต่ราว เรื่องราวที่มันบางทีมันก็เกิดโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวหรือสิ่งที่มัน คือจริงๆตอนที่เขาไม่อยู่กับคุณน่ะ มันก็มีเรื่องราวอยู่แล้วใช่ไหม พอตอนนี้มันมีแบบคูณสอง คูณสาม คูณสี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไป อัปเดตความรู้สึก คือเขามีความกังวลกระวายใจแหละค่ะ นะคะ แต่ก็ใช้ความนิ่งนะคะ ใช้ความนิ่ง ตริตรองวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดตัวเขาเองนะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนพูดตรงนะคะ แต่เขาไม่มีพิษมีภัย ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ เป็นคนสุภาพอ่อนโยนนะคะ อืม แต่อารมณ์ร้อนไหมก็อารมณ์ร้อนแหละเป็นเรื่องปกติของ อ่า คนที่มันเหมือนแบบเวลาเขาจะเลือก แต่ว่าข้อดีของเขาเขาจะเลือกใช้นะ เขาจะเลือกพูดเลือก control กับคนที่รู้สึกว่าสามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้ แล้วก็สามารถต่อยอดไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ เพราะเขารู้ว่าการที่เขาจะต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ย มันก็จะต้องมีหลายบทบาทหลายเวอร์ชันที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และแน่นอนค่ะ ไอ้บทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ ฉัน เธอ อะไรอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับเขา เขาน่ะบางทีเขาก็เลือกที่จะสับสนเหมือนกันเนาะ สับสนที่จะต้องทำอะไร เพราะเจอคนเยอะไง เออ เจอคนเยอะ วันวันหนึ่งแทบจะอยู่บ้านบ้างเหอะ ไม่ได้อยู่หรอก ไม่เหมือนตัวคุณ คุณน่ะเจอคนเยอะก็จริง แต่คุณน่ะเก็บ คุณไม่อยากที่จะไปใช้เงินแบบเสียเงินมากเกินไป เลอะเทอะเละเทะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะเก็บเงียบความรู้สึกอะไรที่มันเยอะๆแบบนี้ คุณไม่ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาเยินยอ ไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครเข้ามาเหมือน อุ๊ย ดีจังเลย สวยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย คุณจะอยากให้คนที่เข้ามาแบบ เยินยอคุณ มันจะต้องยังไงอะ เนี่ยคือเป็น level ของคุณ แต่ตัวตัวเขาเป็นคนคิดเยอะ คุณไม่ต้องคิดเยอะ แต่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าไม่ใช่เขาคุณก็คงไม่เลือก เพราะคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะ ที่เราจะวิ่งตามใคร เสียเวลามาเยอะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันใช่มันจะต้องกลับเข้ามาหากันเองนะคะ ถ้ามันใช่มันจะต้องกลับเข้ามาหากัน แต่จะในรูปแบบแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอันนี้ก็ค่อยว่ากัน ได้แต่นั่งครุ่นคิดเนาะตัวเขาเนาะว่าจะเอายังไงกับเกมรักนี้ ว่าจะทำยังไงว่า เอ่อให้ไอ้สิ่งที่ดีอะที่มันเกิดขึ้น มันจะให้เกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะคุณก็คือ safe zone หรือแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเขานั่นแหละค่ะ เขาไม่เคยคิดขาดหรอก เขาก็รู้ว่าตัวคุณน่ะเป็นห่วงเขา อยากดูแลเขา เขารู้ว่าคนอย่างเขาอะ มันก็เป็นคนที่อยู่กับคนยากนะ ถ้าเขาไม่อยู่กับคุณ แล้วตัวเขาอะจะไปอยู่กับคนอื่นได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ อัปเดตความรู้สึกเขาเป็น เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะ ใจบุญสุนทานชอบปล่อยปลาปล่อยนกนะคะ ทำบุญตะเกียงลงศพอะไรก็ว่าไป เขาเหมือนตัวเขาอะไม่ได้คิดเรื่องเครียด เขาไม่ชอบความเครียดนะคะ เขามุ่งเน้นแต่งาน เขาอยากแก้ไขในงานที่มันผิดพลาด เขาไม่อยากที่จะทำให้ชีวิตเครียด เพราะว่าเขารู้ว่าการเครียดมันทำให้เขารู้สึกไม่ดี ไม่โอเคสำหรับเขา เขาอยากหยิบยื่นความรักให้คุณจังเลย เพราะเขารู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากนะคะ เขาต้องการที่อยากจะเจอคุณ อยากจะพบ อยากจะดีล อยากจะคุยให้เข้าใจ หรือไอ้สิ่งที่มันจะกำลังจะเจรจา เหนื่อยท้อแท้อย่างไรเขาก็คิดถึงคุณ ก็เหมือนที่คุณน่ะ คุณเป็นคนที่ต่างจากเขา คุณเป็นคนที่คิดยังไงพูดเลย แต่เขาอะมันไม่สามารถที่จะปริปากหรือพูดอะไรได้ เพราะเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วมันบวก มันกระทบกระเทือนกับตำแหน่งเขาด้วยอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เลือกที่จะพูดดีกว่า แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาก็ต้องการนะคะ อยากพบอยากเจอคุณเหมือนที่คุณเป็นนั่นแหละค่ะนะคะ แล้ววันหนึ่งอ่ะทุกอย่างมันเคลียร์ได้ทุกอย่างแล้วมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้เปิดขึ้นกันมากกว่านี้นะคะ เออ แรนดอมนี้หรือพลังงานนี้มันเป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณนะ เขาอะไม่ได้นิ่งเงียบหรือว่าไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกตอนเนี้ย ไอ้ความรู้สึกของเขาที่อัปเดตอยู่ตอนนี้เขารู้ว่าเขามีคุณแหละ เขาต้องการอยากพบจริงๆ เขาไม่ได้ต้องการอยากเจอใคร เขาเจอคนเยอะแยะมากมายหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปมาในชีวิต แต่คนที่ทำให้เขารู้สึกยิ้ม รู้สึกดีก็คือตัวคุณด้วยงานที่คุณทำด้วย และสิ่งที่คุณรับมาด้วยอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะ มันก็จะมันมันมันเหมือนเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อท้อไม่ได้หลายอย่างตอนนี้ เออเหนื่อยก็ไม่ท้อ เหนื่อยก็ไม่ท้อนะคะเพราะเขาเป็นคนที่ ทำงานขยันอดทนเหมือนกับตัวคุณเช่นกันนะคะ วันนี้พลังงานเป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีจ้า